เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไต่แมงจีนูนครับมื้อนี้อุ้ยฝนตกเช้าครับจักสิเป็นจั่งใดเด้อครับเดี๋ยวนี้จักสิคือบ่คือครับเดี๋ยวไปไต่แมงจีนูนครับไปครับเจอกันครับ โอ้ยไต่จีนูนครับบ่แม่นตำรวจเลยครับรอจับอย่างเดียวเลยครับพุ่นนี่มีอีกนี่ครับตัวหนึงนี่โอ้ยพี่นี่นี่อยู่ลุ่มอีกครับนี่โอ้ยฝนตกลิ้นแม่มันเริ่มสิลงพื้นแล้วมันสิลงควายมันสิควายนี่ลงขี้ดินครับเอ้ยหลายครับหลายค่ะค่ะครับเออปุ่นน่ะแม่พี่ดิโอ้ยเห็นบ่ครับพี่น้องตามเรือมันเดี๋ยวเดี๋ยวผมนำให้เบิ่งเด้อนี่ครับนี่หนึ่งเดี๋ยวเด้อครับเด้อฟังนี้เด้อเดี๋ยวผมเวียนก่อนนี่นี่ครับสองนี่สามสี่สามเลยครับตัวนี้ห้าหกเจ็ดด้วยครับนี่นี่แปดครับโอ้ยนี่ลงมาเฮียกนึงครับเก้าอีกครับนี่โอ้ยเกือบสิบครับโอ้ยต้นเดียวไหมเกือบสิบพี่น้องเอ้ยลงต่ำๆเลยไหมคักคักครับพี่น้องหมานหมานแนวนี่หมานโอ้ยไปไปครับไปไปต่อครับไปต่อที่พ่อตาแดงๆนี่แม่รถกินนู่นครับนี่เห็นแวบๆวังหนึ่งอยู่แถวนี้มั้งแวบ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 วิบวับวิบวับใส่แล้วเนาะอืมเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยครับน่าจะมีอีกอยู่ครับอู้หลายครับหลายเดี๋ยวนะครับไปเรื่อยๆครับอืมนี่ตาแดงๆนี่แม่นี่ครับเห็นบ่เห็นบ่ครับนี่นี่นี่เดี๋ยวผมใส่ละโอ้บุยกล่องบ่ดีมันเลยครับนี่นี่นี่ครับลบอยู่นี่นี่นี่เห็นบ่ครับนี่นี่ตาเหลืองนี่แม่เนี่ยกินนู่นนี่นี่หนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งครับนี่สองครับกินนู่นนี่โอ้ยลงต่ำๆแม่ดินอยู่นี่พอหันอึ่งไหมโอ้นี่อึ่งเผาครับอึ่งเผาครับภาษากลางอึ่งปากขวดนี่ครับครับผมโอ้ยอึ่งเผาครับอึ่งเผาไปครับไปต่อครับไต่จีนู่นต่อครับเอิ้ดครับจีนู่นครับฝนตกลิ่นๆแล้วใหม่ๆครับมาเลยครับแนวนี้นี่นี่ครับตัวหนึ่งนี่โอ้ยมันจับง่ายดีครับนี่ตัวนี้แห้งอยู่ขี้ดินพุ่นใช่ล่ะเห็นไหมครับนี่นี่นี่ครับนี่แหละครับจีนู่นโอ้ยมันสิลงขี้ดินแห้งพอครับนี่ดินอยู่นี่โอ้ยครับจีนูนจีนูนครับจีนูนบาด โอ้ผมผมครับอีกทางพี่อีกไหม พี่พี่พี่ นี่นี่ จีนูนครับโอ้ หลายหลายครับ พี่อยู่ขี้ดินก็มีครับนี่สามตัวเลยครับเห็นป่ะพี่น้อง นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่สองนี่ครับนี่สามครับโอ้มันจะลงขี้ดินนะครับนี่ขี้ดินครับ มันเริ่มลงขี้ดินมันสิเฮ็ดขวยขี้ดินครับ ครับผมโอ้ย คักคักครับ โอ้ย จีนูนครับ ปาด โพดโพดครับ หลายแห้งครับ โอ้ยอีสานบ้านเฮาครับ โอ้แนวกินครับ ว่าแต่หากินเป็นนี่บ่ตายครับ โอ้ย กินนู่นครับกินนู่นเดี๋ยวใส่ขวดครับเอาใส่ขวดใส่ขวดโอ้ย
แค่นี้แหล้วมัน
เฮียเฮียเฮีย
จับจนเต็มเบิดเลยเด้นี่
โอ้ย โอ้นี่ครับมีอีกครับนี่ โอ้ยกินนู่นนี่ครับนี่เออหุ่นลุมมันก็มีครับ
มันดิ อ่าเนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวนี่ นี่นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่กินนู่นครับหนึ่ง สอง สามทางลุมก็มีครับนี่นี่ทางลุมอีกตัวหนึ่งครับ นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่สี่ครับนี่โอ้ย โอ้ยตัวนี้ครับ
ลงไปมันลงมา
ปาดนี่นี่อีกนี่นี่ตัวหนึ่งนี่ครับนี่ นี่นี่อีกครับนี่อีกสองนะครับนี่นี่ตัวหนึ่งล่างอีกตัวหนึ่ง โอ้ยต่ำๆแล้วเนี่ยเฮียแล้วครับโอ้นี่นี่นี่ครับ กินนู่นครับเอ้ย นี่นี่ครับอุ้ย ปาดกินนู่นไหม นี่อีกตัวหนึ่งนี่ นี่ อุ้ยพี่อีกอุ้ยครับมาโผล่เด้ โอ้ยนี่นี่จังพี่อีกโอ้ตัวนี้ไหมมาหลายเลยพี่ นี่นี่นี่อยู่นี่อีกตัวหนึ่งนี่ โอ้ย ปาดนี่อีกไหม นี่นี่เออกินนู่นไหม พี่ครับอุ้ยมาโผล่เลยครับพี่น้องเอ้ยกินนู่นไหม ขัวแซ่บแซ่บเลยครับนี่ ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกครับนี่อีก อู้นี่ครับ นี่ ตัวนี้ยังอยู่ขี้ดินครับนี่นี่ตัวนี้นี่ลงขี้ดินนะครับไม่ใช่ลงครับนี่นี่นี่อีกสองครับไปอยู่ป่าอีกตัวหนึ่งนี่นี่เห็นบอกปลากินนู่นครับ อุ้ยนี่เฮียน้องตัวหนึ่งโอ้นี่ดินี่เด้อครับว้าย ปลาลงขี้ดินเบิดพวกนี้นี่อู้ปุ่นน่ะมันกองขี้ดินไหม เห็นบ่น้องครับนี่ นี่นี่นี่ตัวนึงเสร็จละหมุนน้องนี่ตัวหนึ่งมึงนี่นี่ครับ โอ้เต็มมือแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ขวดกันครับ ว้าย เอาขวดขวดไหมนะครับเต็มมือเลยไหม
ขวดนี่
เต็มมือแล้วเอาใส่ขวดนี่
เต็มแล้วขวดก็เต็มแล้ว
ห่วยขวดเต็มแล้วบ่
เออ
ที่เราทิมด้วย นี่นี่อีกตัวหนึ่งนี่ โอ
หัว้
ย ปาดกินนู่นครับเต็มมือเลยครับไม่มองใส่เลยครับเดี๋ยวนี้ใส่ขวดขวดก็เต็มนะครับเดี๋ยวนี้
ขวดก็เต็มบ่ขวดแล้วพุ่น
โอ้ยัดไปเลยครับบางที
ขวดเจ้าใหญ่พะลูกครับ
เอาโอ้ยเฮีย อ๋อ ใส่เลยครับเอา
เอามามา
เบิ่งนี่ครับโอ้ยกินนู่นครับ
โอ้ย มันนี่คูปเอาเต็มที่เลยตัวนี้
อืมคุบครับคุบ พูดนะ
หายแล้ว
อุ้ย
บู๊ย เฮ้ยมาจับใส่ซอยเนี่ยนี่
ครับผมสวัสดีครับไอ้ปิดคลิปสำเนียงครับมื้อนี้ครับหลายเติบแบบกินนู่นไหม เต็มขวดเลยครับ ประมาณนี้แหละครับครับผม สวัสดีครับ